มื้อนี้จะมาเชื่อมตะเกียงครับตะเกียงขาดตะเกียงหรู สุดยอดเลยครับผมตะเกียงฮอนมันขาด หู้สวเซเวียครับ มาปะมาตาบ นะครับ อืมพวกอะไรแมคโครกับขุดบ่เศร้า นะครับมันก็ เป็นตะเกียงสแตนเลสนะครับก็เลยจะได้เชื่อม เป็นเครื่องฮอน บักใหญ่เลยนะครับผม เครื่องฮอนบักใหญ่ เพราะว่ามันขาด เอ้ย ข้างใน ห้อยตาบห้อยปลากระไรนะครับเตรียมพ่อเลยแล้วก็จะได้ใส่งานไปแต่ก่อนนะครับ เลยจะได้เชื่อมกันพอดีก็ เป็นเชื่อมสแตนเลสนะครับมันได้ลวดเชื่อมสแตนเลสมา คักเกือบอยู่พี่น้อง อันนี้ก็อีกเครื่องนึง อ่ะซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวลงมือครับผม